สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่แม่กำปอง และวิวที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เรากำลังนั่งอยู่ที่ นี่เลยค่ะ ระเบียงวิวแม่กำปอง ร้าน coffee shop นะคะ เค้กอร่อยมากเลย ไอศครีมก็อร่อยนะ เครื่องดื่มทุกอย่าง ก็อร่อย ใครมาแม่กำปองอย่าลืมแวะมาที่ร้านระเบียงวิวแม่กำปองนะคะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆ ช่วงนี้คนจะน้อยนะคะ แต่บรรยากาศดีมาก ไม่ร้อนค่ะ สามารถนั่งชมวิวได้จากตรงระเบียงตรงนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีเวอร์ รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ร้านกาแฟร้านนี้ ขนมเบเกอรี่เค้กไอศครีมอร่อยมากเลยนะคะ